ค่ะพ่อพ่อแม่มาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะ
นิวเราเดินไปดูข้อมูลอะไรกัน
มาพบกับห่อ
ไปไป ลูกสาวตัวแท้ พอใส่เบสหรอบ่มือนี่ ใส่เบสหรอบ่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาหรือติเนี่ย
มาละค่ะ หัวเตมาเมื่อวานจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าน
เอายูทูบเบอร์คือหลายแท้เนาะ
เกมน้อง
คือเป็นเก้า
เอก
เบอร์หลายได้เลย
อะมาหนีด้วย
อันนี้เดินไปครับ
เทประกอบด้วย
เทประกอบ
มือมันมัน
ใช้มือก็กัน
อันนี้ไพ่อยู่
สามร้อยสามร้อย
เออขึ้นหน้าขึ้นหน้าไปเรื่อยไปนี่
ปล่อยไปหาเงิน
ก็ตอนนี้
นี่ยังว่าอยู่
ไปใส่ไปแล้วไปอีกแล้ว
หน้า
เปิดเปิดเปิดเห็นเหรียญอยู่
เห็นเหรียญอยู่
เปิด
ให้ไปต่อทุนในลูก
ให้พ่อไปซื้อขี่กระเดียนเนี่ย
พ่อไปซื้อหมู
กำจังหวัดอ่ะ
เด็กโอ้ยพ่อได้กำหนึ่งเลยพ่อเด้
สิบห้าบาท
ขนมได้อยู่พ่อขนมเจ้าพ่อได้อยู่
สามร้อยสามร้อยบวกด้วยพ่อมันนี่เด้อ
มันเครื่องรีดอยู่ดอก
ขึ้นจากสามร้อยอัพด้วยพ่อมันนี่
รีดอะไรแต่ละอีใหญ่ๆไปใส่อีใหญ่
โอ้หนูบ่พกเงินสดพ่อสแกนสแกน
สแกน
หนูว่าถ้าเขายืนคุยก็พ่ออยู่นี่ประมาณสองชั่วโมงก็สิสามสี่พันนั่นแหละตอนนี้
ไอ้ ขาจังบ่มีมันสิโลกใหม่
สู้
ไปหาเก็บพ่อ
คือพ่อมีขาจัง
เมื่อนั้นเพื่อนไหนซ่อนตายได้ยินแต่เสียงหอง
เนี่ยที่มาบานเนี่ย มันทอดเอียงไปซื้ออย่างมึน ซื้อห้าบาท
น้องแค่กับบุกมาตอนนั้นพ่อ น้องมาใส่เด่นน่ะ
เงินอย่างก่อน
มันเป็นยังพ่อไปต้องตรงไป
เงินอย่าง เงินอย่างนั้นจักบาท
นี่อันนี้จะมาไป มาถึงไหน
ไป
อาจารย์อาจารย์เพิ่นเล่นทาแล้วไปลอกมาเลย เพิ่นเล่นทา
เหนียว
ตา
มีกะทิบาทที่ไหน
นี่พี่ว่าเฮ้ย
เอาโยนลงไหมด้วยอยากฟังไหมโยนลงไหม
พี่บ่านี่
เอ้า
ว่าย
ลงกี่ตุ่มเดี๋ยวนั่นนะ
เดี๋ยวจะไป
กำลังจะไปสอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม คลิปของเราก็จะอัพ ทุกวันนะครับวันละ หลายๆคลิป
ที่นี่เป็นของหมิวแล้วกัน
บ๊ายบาย
มางามแท้ลา นางฟ้ากับบ่ทอ
มีแฟนแล้วบ่ น้อง
อันนี้เฮาสิมาซ้อมดนตรีไอ้ยซ้อมดนตรีค่ะ
ต้องใส่เกลือเข้าไปบน ใส่ดูดป่ะ อะไร
อันนี้เป็นบรรยากาศห้องซ้อมนะคะพ่อแม่ ของเขาเจ้าตัวนี้ข่อยกำลังอีนั่งลง
เปิดแอร์ได้ป่ะ
ไอ้กระท้ายบ่เบิ่งอะ
เอาแต่ของอยู่กูเบิ่งเนี่ย
กินแล้วเนี่ย
บ่
กินแล้วเนี่ย
บ่
กินแล้วเนี่ย
คันนั่งแล้วสิหงายบ่วะ
ไปรักเธอนะ
จังจังวิวเลยปะ ไม่รู้ยังไม่ได้เข้าไปดูกาเบิ้งแน่ ย่นต้องอีกไง อันนี้ก็กินแต่ขนมนะครับ อยู่ได้อยู่มาอยู่ได้สองอาทิตย์
เกือบ
ได้โทรศัพท์ใหม่เครื่องหนึ่ง สุดยอดอีดีอ่ะ เน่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 
ค่ะตอนนี้เราก็ทำการซ้อมแล้วแล้วนะคะพ่อพ่อแม่ เฮ้ย เดี๋ยวหนูก็ สิย่างกลับห้องนะคะ เดี๋ยวอีว่าสิขี่รถออกไปเซเว่นไปกินข้าว ไปกินก๋วยจั๊บ ค่ะ อยากกินก๋วยจั๊บ อันนี้เราหัวแต่ซ้อมแล้วแหละเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ
น้องไปใส่
มิวไปเซ็นสัญญาค่ะ แล้วก็ไม่เนี่ยค่ะ
เรื่องไหนสิไป ไปมันแหลม
พอแล้วเนี่ยนี่มันฮ้อน
เอาอีนี่มันคือแรงเงี้ยไหนบันนี่ เอาเอานัดมา
แล้วย่ามนี่ล่ะ
คนละรอบ
โอเครอบก็รอบ
เอาสนามนี่เออเอาเวทีนี่เจ้าของเอาของ
เฮ้ยพ่อมันเละ พ่อเบิ่งไอ้น้ำมัน
อันนี้มันก็ให้บ่ได้ กระถอดเกือบแรงเหมือนกัน
ไปไปพ่อโอเค
พอเจอเข้าจะดมยาไม่พอ
<laughs>
พอเจอเขาจอดไว้ลูก
จ้าจ้าเดี๋ยวหนูเอา
ต้องทำตามกฎกติกาเลยทำแล้วเอา
เดี๋ยวหนูเอานี่ไปเก็บก่อนค่ะ
พากันซ้อมบ่คุณเซ็ต
เอ่อซ้อมเก้าโมงค่ะ
ไปไปไป ไปเอ็นมันแหลมมันทัวซะ พอเจอไปจอด